รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมยืนยันนะครับว่าจะประกาศใช้นโยบายค่ารถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย ในโครงการรถไฟฟ้าแบบทุกสีทุกสายทุกเส้นทางภายในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับตามที่ได้เคยกำหนดไว้นะครับภายใต้การขับเคลื่อนร่างพระราชบัญญัติการบริหารจัดการระบบตั๋วร่วมพส ซึ่งผ่านการจัดตั้งกองทุนส่งเสริมระบบตั๋วร่วมตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการดำเนินการตามกระบวนการครับก็คาดว่าจะสามารถประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษาแล้วก็มีผลบังคับได้เนี่ยนะครับในช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้และเสนอประกาศกฎหมายลำดับรองภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เชื่อว่าเมื่อนโยบายนี้เนี่ยครอบคลุมในทุกเส้นทางแล้วก็จะมีผู้โดยสารเพิ่มขึ้นนะครับนอกจากนี้เมื่อมีปริมาณผู้โดยสารเพิ่มมากขึ้นแล้วเนี่ยคาดว่ารถไฟฟ้าสายสีม่วงแล้วก็สายสีแดงที่ดำเนินการนโยบาย ยี่สิบ บาทอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับนำร่องไปแล้วเนี่ยก็จะมีรายได้เท่ากับหรือมากกว่าช่วงก่อนเริ่มนโยบายภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือเร็วกว่าแผนที่กำหนดไว้จากเดิมที่คาดว่าจะเกิดขึ้นภายในระยะเวลา สอง ปี เจ็ด เดือนหลังจากเริ่มนโยบายนะตรงนี้ก็จะส่งผลดีครับให้ภาครัฐอาจจะไม่ต้องไปชดเชยส่วนต่างรายได้ให้กับทั้งสองโครงการนะนายสุริยะยังบอกอีกด้วยนะครับว่าจากแนวโน้มปริมาณผู้โดยสารที่ตอบรับนโยบายค่ารถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายนั้นก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับที่รัฐบาลแล้วก็กระทรวงคมนาคมได้ช่วยลดภาระค่าครองชีพในการเดินทางให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็ถือได้ว่าเป็นการจูงใจนะครับให้คนเนี่ยหันมาใช้ระบบขนส่งสาธารณะมากขึ้นลดการใช้รถส่วนบุคคลนะซึ่งแน่นอนว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็นอกจากดีต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ยังสร้างโอกาสให้การเดินทางอย่างเท่าเทียมกันของคนทุกกลุ่มทุกวัยนั้นเกิดขึ้นได้ด้วยนั่นเองครับ